สวัสดีทุกคนนะครับ Flook RC วันนี้จะพามาดูเฮลิคอปเตอร์นะครับผม ข้างหลังนี่มีแต่เฮลิคอปเตอร์ทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นะ คนน้อยมาก ก็ไม่วุ่นวายนะครับทุกคน เราสามารถถ่ายคลิปได้เต็มที่นะ ก็ดูด้านหลังผมนะ ก็จะมีแบบ F16 ก็มีนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมนะ แต่แบบเครื่องบินเยอะมาก เฮลิคอปเตอร์เนี่ยค่อนข้างแบบไม่ค่อยได้แบบถ่ายลงนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะ จะเป็นเครื่องบินแบบกองทัพอากาศไทยนะครับ ข้างๆก็จะมี story เรื่องราวต่างๆนะครับ แต่ถ้าให้อ่านก็คงไม่หมดนะ คลิปมันจะยาวมากนะครับ ให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกัน นี่เป็นที่จอดฮอเนาะ มันเป็นเครื่องบินที่ในหลวงใช้ในการทรงงานนะครับ ก็ระยะทางที่ใช้บินก็เป็นแสนกิโลเลยนะครับผม เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งนะครับ เอาจริงๆลำก็ใหญ่นะ ไม่ได้เล็กๆนะครับ โอ้ข้างล่างนี้ก็จะเป็นงานที่พระเจ้าอยู่หัวเขาใช้ในการไปทำงานทรงงานนะครับ ประจำการตั้งแต่ปี 2519 จนถึง 2543 มาเรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง น่าจะปลดประจำการเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ แต่ทรงเครื่องบินลำนี้ค่อนข้างเท่นะ จะเป็นแบบล้อนะครับ เก่ามาก แต่ก็เท่มากเช่นกัน ข้างล่างจะเป็นห้องโดยสาร ข้างบนจะเป็นพลขับโหลำนี้ก็ใหญ่ ผมไม่เคยเห็นเลยอะไซคอสกายเหมือนจมูกเลยนะ อันนี้คือปากจมูก ออกแบบเครื่องบินได้แบบเท่ดีนะครับ แปลกดี และฝั่งนี้ก็จะมีแบบ story ต่างๆให้อ่านมากมายเลยโอ้ความรู้เน้นๆเลยนะครับ สามารถเข้าไปนั่งได้นะครับ แต่ไม่กล้า อันนี้ก็เช่นกันนะลำใหญ่ดีเนาะ มีนักบินด้วยนะครับข้างบน โดยรวมผมว่าเขา ออกแบบแล้วก็จัดพ็อปได้ค่อนข้างแบบ สวยมากๆ ภาพเฮลิคอปเตอร์ยุคปัจจุบัน modern นะครับฝั่งนี้ จะมาแนวนี้แล้วนะครับ เครื่องบินแบบรบ อันนี้ก็เป็นยุคโบราณเนาะ หน้าตามันแปลกๆอ่ะ ไม่เคยเห็นนะครับ คนขับตรงนี้ก็คือ เห็นวิวทิวทัศน์ได้แบบ360เลยนะเพราะคนนั่งตรงนี้นะ อันนี้เฮลิคอปเตอร์แบบที่1กอไก่ Staff Sikorsky ก็เป็นแบบ ล้อนะครับทรงเท่จริงๆ อันนี้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบ แมงปอเนาะ คือแบบ เปลือยหางเงี้ย กระจกแตก ที่ไทยก็มีขายเหมือนกันนะขายแบบเครื่องบินแบบปลดประจำการแล้วให้เอาไปแบบประดับคาเฟ่อะไรเงี้ยแต่เนี้ยเท่จริง มี2ใบพัด แล้วหมุนยังไงให้ไม่ ไปชนกันเนาะ ก็เจ๋งดีอะ นี่ครับเท่มาก เป็นเครื่องบิน Staff Kaman H43B Husky เท่จริงๆลำนี้ สองใบพัดข้างบน แปลกดีเนาะ ส่วนข้างหลังไม่มีใบพัด แต่ฝั่งนี้เราเปิดประตูเข้านั่งได้เลย ค่อนข้างกว้างอยู่นะ โอ้อันนี้คือไอพ่นนะครับ พ่นออกมา ถ้าใครมาอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นคนอบอะไรประมาณนั้นอะ สุกนะครับ อันนี้เป็น Staff Healer UH-12B Haven เครื่องยนต์แบบเปลือยนะครับทุกคน มีแต่ลำแบบเท่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ฝั่งนี้จัดได้สวยมาก ก็เป็น Staff Bell OH13H นะครับ เหมือนเฮลิคอปเตอร์ เป็นแบบแนวแมงปออะไรอย่างงี้มั้ง อันนี้ก็เหมือนเราได้เห็นเครื่องยนต์นะครับ มีคนกำลังเช็คเครื่องด้วย แล้วก็มีคนขับ2คนนะ เฟี้ยวเลย จับพ็อปได้สวยเนาะ เหมือนแบบอยู่ในเหตุการณ์ที่กำลัง บินจริงอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคทุกคนก็คลิปนี้ ได้เห็นเครื่องบินหลายรุ่นนะ ในพิพิธภัณฑ์นี้นะครับ เพียบเลย อันนี้พ็อปสวย คนไม่ค่อยหนาแน่นนะครับ มาดูได้ คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกัน เดี๋ยวมีเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องบิน จะ มานำเสนออีกนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว